สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะครับ วันนี้ เป็นเช้าวันเสาร์นะครับผมก็ตื่นมาด้วยความอุ้ยอ้ายตื่นสายแต่วันนี้ฝนตกบ่อยๆด้วย ก็ไม่มีอะไรมากไม่ได้ถ่ายคลิปนานวันนี้ก็เลยจะมาทำอาหารเช้าหน่อย <laughs> เบาๆ เบาๆเบาๆของเราก็คืออะไรไม่มีอะไรกินครับในตู้เย็นก็เป็นนิชชิน อันนี้รสนี้ชอบมากรสหมูมะนาว เนี่ยรสหมูมะนาว โปรดปรานมากต้องมีติดบ้านไว้ ปกติจะกิน2ห่อใช่ไหมแต่วันนี้ห่อเดียวห่อเดียวเพราะอะไรเพราะว่า เราก็จะมาเคลียร์ของในตู้เย็นว่ามันเหลืออะไรบ้างก็จะใส่ไปให้หมดประกอบด้วยมะเขือเทศ พริกแห้ง และที่สำคัญอันนี้ไม่ใช่สูตรเด็ดหรืออะไรอ่ะ มันเหลือ <laughs> นานแล้วก็เลยต้องรีบกินนี่คือตำหลวงพระบางจากร้านแซ่บอีลี่ สาขาเอ็มควอเทียไปเยี่ยมชมได้ วันนี้เราก็เลยจะทำ อันนี้คือแบบ แค่มาม่าอย่างเดียวไม่ใส่อะไรแค่นิชชินอย่างเดียวไม่ใส่อะไรนะรสหมูมะนาวรสนี้อร่อยมากแนะนำคุณมีติดบ้านอีกแล้วก็อีกรสหนึ่งที่ชอบมากก็คือรสเล้งแซ่บนี้ทุกคน นี่สองรสนี้ต้องมีติดบ้านพูดเลยไม่ได้ค่าโฆษณาแต่ถ้าเข้าก็จะดีใจมากขอบคุณครับนิชชิน นะครับมาเราก็จะมาทำเริ่มง่ายๆเราควรใส่มาม่าก่อนเราควรใส่เส้นบะหมี่ก่อน จะได้รู้ว่าใส่น้ำประมาณไหนนะครับ นี่ เส้นของนิชชินดีมากทุกคนพูดเลยอันนี้ไม่ได้ spoil แหละอะแต่ไม่ได้เงิน อยาก spoil เพราะมันอร่อยมากเพราะมัน ใส่มาเพราะว่าเป็นคนจริงๆไม่ชอบน้ำท่วมๆอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบ คลุกคลิกคลุกคลิกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเลยใส่ ต้องใส่เส้นบะหมี่ไปก่อนจะได้รู้ว่าควรใส่น้ำตามประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีสูตรอะไรสูตรใครสูตรมันจ้ะ <laughs> แล้วแต่ชอบเนาะเดี๋ยวบางคนบอกไอ้ทำไมไม่ใส่อะไรก่อน แล้วแต่สะดวก จ้ะเสร็จแล้วก็ไป ขออนุญาตใส่น้ำแป๊บนึง ใส่น้ำแล้วอันนี้อยากให้โชว์โอเคเสร็จแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้ pop up นะไม่ได้ ไป ทีนี้ก็รอให้น้ำสุกแล้วเราก็จะใส่ ทุกอย่างลงไป <laughs> รวมถึงตำหลวงพระบางอุ้ย อยู่ใกล้หน้าเลยแอบตกใจนะเนี่ย ก็จะใส่ทุกอย่างรวมลงไป รวมทั้ง ตำหลวงพระบางด้วยดูซิว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน แต่จริงๆเมื่อกี้แอบชิมก็ยังอร่อยอยู่นะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอให้เส้นมันสุกก่อน ตอนนี้น้ำยังไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ก็เดี๋ยว หรือว่าเราไม่ควรใส่ไข่เลยวันนี้เพราะเราจะใส่ตำหลวงพระบางลงไป เก็บไข่ไว้ก่อนไว้มือนะ ทุกคนเนี่ยจริงๆแค่นี้กินได้เลยนะนิชชินอร่อยมากเส้นก็ดีมาก แต่เดี๋ยวเราตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะใส่ ตำหลวงพระบางเพราะฉะนั้น เราให้เส้นมันนิดนึงแล้วกันนะครับลองดูว่าเป็นยังไงแต่จริงๆแค่นี้ก็กินได้อร่อยแล้ว มาถึงขั้นตอนสำคัญของการทดลองนี้แต่จากประเมินแล้วว่าเราจะไม่ใส่หมดหรอกเพราะเราจะเก็บไว้กินด้วยเพราะว่ามันก็อร่อยอยู่ ร้านแซ่บอีลี่นะจ๊ะ ขอบคุณมากครับไม่รู้ขอบคุณทำไมเสียตังค์ซื้อมา แล้วก็จะใส่ ตำหลวงพระบางลงไป เหลือมานิดนึงแล้วกันให้มันอร่อยเอาไว้กินแกล้ม รอดูกัน ทุกคนมันกลิ่นก็จะแปลกๆหน่อยเนาะมันตีกันระหว่าง ตำหลวงพระบางก็มีกลิ่นปลาร้ามี อะไร มาลองดูกันร่วมทดลองไปด้วยกันครับทุกคนเดี๋ยวก็รอสักพักหนึ่งก่อน โอเคตอนนี้น่าจะได้ที่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเทใส่ ชามอันนี้หน่อย นะครับชามก็ไม่ได้สวยอะไรหรอกก็นั่นแหละชามตามบ้านอุ๊ยกระทะร้อนจังเลย <laughs> ขออนุญาตวาง นี่ นะครับมาดูว่ารสชาติจะออกมาแบบไหน และนี่ก็คือนิชชินหมูมะนาว กับตำหลวงพระบาง ไปดูกันว่ารสชาติเป็นแบบไหน นี่หน้าตาของนิชชินหลวงพระบางมันก็จะโชกโชนขนาดนี้อันนี้ต้นฉบับนะเก็บไปกินนิดนึงกินกับกาแฟดำจ้ะมาลองดูกันรสชาติเป็นแบบไหนมาโอเคทุกคนเราก็จะมาลอง <laughs> กล้อง iPhone สภาพฉันมันเสาร์เนาะทุกคนหน้าตาเป็นแบบนี้เรามาลองชิมดีกว่าว่า นิชชินหมูมะนาว หลวงพระบางพอใส่ตำหลวงพระบางลงไปด้วยจะเป็นยังไง มาลองดูกันนะขออนุญาตชิมน้ำก่อน อาจจะใส่ น้ำตำหลวงพระบางเยอะไปหน่อยก็เลยค่อนข้างจะไปทางตำหลวงพระบาง มากกว่านะครับทีนี้มาลองชิมเส้นกันดีกว่า เส้นนิชชินอร่อยมากทุกคนบอกเลย confirm ให้ลองกิน มันนุ่มมันเหนียวมันแบบ เส้นนิชชินคือที่สุด มันโอเคนะทุกคนมันมีความ ก็เหมือนกินตำหลวงพระบางอันเนี้ยแต่มีความเปรี้ยวของมะนาวแล้วแบบมีความเปรี้ยวกลมกล่อมของนิชชินผสมลงไปอ่ะมันก็จะแบบ ก็จะอร่อย อร่อยในอีกแบบหนึ่ง <laughs> อร่อยแปลกๆ แต่ก็อร่อย แต่ก็อร่อย ก็แต่แนะนำ ถ้าถามว่าจานนี้แนะนำไหมเหรอ กินแยกดีกว่า <laughs> เพราะนิชชินรสมะนาวคืออร่อยกว่า แล้วมันเปรี้ยว เปรี้ยวแบบ รสชาติดีดี อันนี้ แล้วก็ตำหลวงพระบางของแซ่บอีดี้ก็ดี ต่างคนต่างดี แต่กินแยกดีที่สุด ไม่ต้องมารวมกันนะจ๊ะ สำหรับ EP นี้ก็เท่านี้ก่อน เดี๋ยวก็จะกินให้หมดเนี่ยแหละ นะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ก็ขอโทษด้วยที่หน้าตาจะชัดไปหน่อย เพราะเปลี่ยนจากหัวเว่ยมาใช้ iPhone และ iPhone ชัดมาก <laughs> น่ากลัวมาก ขอเป็นวันที่ดีของทุกคนค่ะ บ๊ายบาย เส้นดี เส้นดี ใส่มะละกอของตำหลวงพระบางลงไปแล้วมันทำให้แบบมี texture มากขึ้น มีแบบผิวสัมผัสมากขึ้น ดีดี